เยี่ยมสาวได้ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเอาท่าทางที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับมาประยุกต์เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า รู้ไหมครับว่าการออกกำลังกายมันดียังไงครับ มันจะช่วยให้เปิดทวารทั้งเจ็ดนะครับเบาหวานก็จะลด ผดผื่นก็จะหายไป หัวใจก็จะกลับมาใสสะอาดอีกครั้ง เลือดฝาดก็จะกลับมา ใบหน้าก็จะเด้งเด้งเด้งนะครับ และที่สำคัญ สมองเจริญ ปรี เฮ้ ท่าแรกครับท่าแรก ท่าแรกเป็นท่าโบกแท็กซี่ครับ ยื่นมือออกมาทั้งสองข้างนะครับ
ทำยังไงครับคุณเอทำยังไงครับ
ยื่นมือออกมาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็บอกไปพร้อมกับทีมงานเขยหล่ามิวสิคของเรา
วันนี้เรามี น้องๆนะครับบนรถ ข้างหน้านะครับดูกัน
น้องโคโยตี้ทำด้วยนะจ๊ะ ยื่นมือออกมาทั้งสองข้างเด้อ เดี๋ยวจะนับหนึ่งถึงสามแล้วล่ำเลยล่ำเลยเด้อ One two one two three four โบโบโบมาแต่โบโบโบซ้ายโบโบโบขวาโบโบโบอ้าวโบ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 ลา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 
ยาวไปยาวไป
ลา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  ลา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  สุดยอดครับ ท่าต่อไปครับท่าต่อไปท่าต่อไปเป็นท่ารีดผ้าใช่ไหม น้องแดนเซอร์จ๋าทำมืออย่างนี้นะครับผู้หญิงกับผู้ชายก็ได้ครับทำมืออย่างนี้แล้วสไลด์มือลงมาตรงที่เอวเลยจ้ะ แล้วสะบัดเอวไปมาเลยจ้ะแล้วก็บิดไปด้วยนะ แดนหนึ่งถึงสามเลย One two one two three four เบ็ดเบ็ดเบ็ดที่สองเบ็ดเบ็ดเบ็ดซ้ายเบ็ดเบ็ดเบ็ดขวาเบ็ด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 ลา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 
ขอมือคนโสดหน่อย
ออกมาออกมา
วันนี้
สายไว้ครับสายไว้ สายตรงไหนใหญ่ตรงนั้นครับผม
วันนี้คิดว่าไม่ร้อนแล้วกันนะครับ น้องนางเรายังไม่กลัวร้อนเลย
จับได้ต้องได้นะจ๊ะ ห้ามนำกลับบ้านนะจ๊ะต้องหา ท่าต่อไปครับท่าต่อไปเป็นท่าปั่นเสือหมอบครับ ยื่นมือออกมาทั้งสองข้างครับ แล้วก็ย่อตัวลงต่ำๆนะครับ ผมจะนับหนึ่งถึงสามก็รับเลยรับเลย
เอามองข้ามรถนะครับ
One two one two three four ปั่นปั่นปั่นที่สองปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 จับจับปั่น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  ลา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  ลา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  ลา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  ท่าต่อไปครับเป็นท่าแถมนะ
พิเศษพิเศษสุด
พี่ชายนะครับทำด้วยนะ
พิเศษสุดสำหรับเงินหลายร้อยแล้วนะครับผมจะได้ฟัง
ท่าต่อไปเป็นท่าแลบลิ้นครับ น้องนางหางเครื่องนะจ๊ะหันหน้าเข้าหากันนะครับ
หาคู่เลยนะครับหาคู่เลยนะครับ
ยังไม่มีคู่หาคู่นะครับ
หาคู่แลบลิ้นเลยนะ
ผู้หญิงกับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายกับผู้ชายก็ได้ ถ้าให้ดีผู้หญิงกับผู้ชายนะจ๊ะ หันหน้าเข้าหากันนะจ๊ะ
พี่หนูก็ว่างนะพี่หนู
แล้วก็ย่อตัวลงต่ำๆนะครับผมจะนับหนึ่งถึงสามเด้อ One two one two four เลีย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 จ้ะเลีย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  เอ๊ะขอได้รับความคุณครับ
เอาเยี่ยมมากเลยนะครับ
โบโบโบตะวันแดงโบโบโบซ้ายโบโบโบขวาโบโบโบ
ยาวไปยาวไป
โบโบโบ
ยังอยู่กับพวกเรานะครับ
โบโบโบ
สี่สิบเอ็ด
ลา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 
โลกกับเขยหล่ามิวสิคนะครับ
ลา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 เอ็ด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 ซ้ายเอ็ดเอ็ดเอ็ดขวาเอ็ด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 ลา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  ลา ปันปันปันเราด้วยสองวันปัน ซ้ายปันปันปันขวาปัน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 ลาลา
ขอบคุณมากนะครับ ที่ความร่วมมือกับเขยหล่ามิวสิค และขอให้มีความสุข ปี ในปีใหม่นี้นะครับ สองห้าห้าเก้า สนุกสนานกันเต็มที่เลยนะครับ